สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วันนี้มาพบกับต้น ช้างน้าว ช้างนาวเด้อจ้าบ่แม่นช้างเน่าเด้ <laughs> เจ้าของก็ทีแรก ฟังฟังอ้ายเสน่ห์เว้านึกว่ามันต้นช้างเน่าบ่เพิ่นเว้าส่งคลิปมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เสน่ห์เด้อจ้าที่หาข้อมูลมาซอยน้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างมากจ้า เขาเรียกต้นช้างน้าว ช้างน้าวก็คือเป็นต้นไม้ พบเห็นได้ตามป่านะคะ สรรพคุณเป็นยาได้อย่างดี ดอกก็สวยงาม ลำต้นเพิ่นจะเป็นแฉกๆจั่งซี้เลยค่ะ เป็นแตกๆเนาะ เพิ่นจะออกดอกในฤดูนี้ล่ะค่ะ ดอกสวยงาม แถวบ้านบ่มีเด้อจ้ะ ก็เลยให้อ้ายเสน่ห์เพิ่นถ่ายมาให้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับสรรพคุณของเพิ่นก็มากมายหลายอย่างเด้อจ้ะต้นช้างน้าวนี่ เพิ่นว่าเปลือกของเพิ่นมีรสขม เป็นยาบำรุงร่างกายชั้นดี เนื้อไม้เพิ่นก็จะออกสี เหลืองๆเนาะจ้ะ ใส่มาต้มดื่มเป็นยาสมุนไพร เป็นยาบำรุงร่างกาย แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจเปลือกของต้นเพิ่นเนาะจ้ะ ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็เป็นยาแก้กระษัย เป็นยา เอ่อ เด็กที่เป็นโรคเป็นซางนะจ้ะ แก้แก้ซางสำหรับเด็กน้อยเนาะจ้ะ รากของเพิ่นก็แก้รักษาโรคดีซ่าน อัน ใส่ เป็นยาแก้เบาหวานก็ได้จ้ะ ส่วนเนื้อไม้ของเพิ่นก็ช่วยโลหิตพิการ ช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย แก่นก็แก่นก็ใช้ต้มเป็นยาแก้ประดุงเด้อแก่นของเพิ่นค่ะ แก่นของเพิ่นก็คือส่วนที่อยู่ในสุดเนาะจ้ะ รากก็เป็นต้มดื่มเป็นยาแก้พิษสำแดง ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหาร เปลือกก็ยังช่วยเป็นยาเป็นยาช่วยขับลม ลำต้นก็เป็นยาแก้ปวดเมื่อย ปวดหลังปวดเอวประมาณนี้ต้มดื่มเนาะค่ะ แล้วก็รากของเพิ่นก็ยังช่วยเป็นรักษาโรคปวดขา ช่วยบำรุงน้ำนมสตรี เอามาต้มดื่มเนาะจ้ะ สรรพคุณของเพิ่นมากมายหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผพบเห็นก็ สามารถ นำมาใช้เป็นประโยชน์เป็นสมุนไพรด้านนี้เนาะ อย่างมากก็ต้มบำรุงร่างกาย ให้แข็งแรง มีกำลังวังชาประมาณนั้นล่ะจ้ะ สำหรับสมุนไพรทุกชนิด เพิ่นก็ มีคำเตือนว่าต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะใช้เนาะ แพทย์แผนไทย แผนโบราณ แล้วก็ ผู้ที่หมอยาประจำบ้านพื้นบ้านเราล่ะค่ะ ผู้ที่เพิ่นเคยใช้เนาะจ้ะ ก็ให้พี่น้องไปศึกษาหรือปรึกษาเพิ่นก่อนที่จะนำมาใช้เด้อจ้ะ สำหรับทางช่องก็ มีหน้าที่ไปศึกษาค้นคว้า สาระความรู้ดีๆนำมาเล่าฝากพี่น้องจ้ะ ท่านมักท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะจ๊ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ